ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนเที่ยงเที่ยงมาฝนตกตั้งแต่ ตี 5นะครับ เนี่ยเลย ออกไปไหนไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ ตั้งใจจะไป ส่ง กล่องสุ่มให้กับ บรรดาแฟนคลับที่สั่งมาก็ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเสื้อผ้าเต็มเลยมันไปลำบากมากนะฮะก็ต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับ ตกแรงเนี่ย เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะฮะเนี่ย <laughs> นะครับ ก็ต้องขอโทษ ด้วยนะครับ ขอโทษ แฟนคลับทุกท่านนะครับ เนี่ยตกโอ้ย เนี่ย น้องๆก็นอนกัน วิ่งไปไหนลูกวิ่งไปไหน เนี่ยจัดเสื้อผ้าไว้เต็มเลยนะครับ แต่ก็ไปไม่ได้นะครับ เนี่ย ตายละ ไงทำไรลูกซาลามิง เนี่ยจัดไว้เต็มไปไม่ได้เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเด็ก วิ่งกัน จัดของไม่ได้เลยฝนตก นะครับ ตกแรงเนี่ยนะฮะนี่รอบๆคอนโดพี่อุ๊บนะครับเนี่ย ที่ จังหวัด ของ FC ตกกันไหม เนี่ยท่าทางจะตกยาวเนี่ยวันนี้ หน้าฝนมันก็อีกเดือนสองเดือนเนาะ <laughs> สงสัยมัน มาเร็วหน้าฝนปีนี้มาเร็วนะครับ มาเร็ว ไปไหนไม่ได้เลยดีของกินมีเยอะตุนไว้เยอะก็เลย นอนแล้วง่วงนอนเลยความจริงวันนี้ตื่นเช้านะ ตื่นเช้า จริงวันนี้ตื่นเช้าแต่ก็ ทำอะไรมากไม่ได้เลยเพราะว่าต้องไปจัดที่ แฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ฮะเพราะว่าของเถิงอะไรอยู่นั่นเสื้อผ้าอยู่นั่นแล้วก็มันใกล้ที่สะดวกที่ส่งด้วยนะครับ อย่าตกแรงเลยนะครับเนี่ย <laughs> ครับเป็นไงครับตกกันหรือเปล่าฝน เนี่ย เดี๋ยวเราถ่ายแล้วคุยกันเล่นๆนะครับ ครับ งานกำลังเยอะเลยตอนนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวตอนเย็นครูชาไทยคงมานะครับก็มาทำห้องกินข้าวกันแล้วก็พูดคุยกันนะครับ ก็ วันนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับสงสัยออกไปไม่ได้ฝนมันตกอะตกตลอดเวลาเลยนี่ผ้าครามจากแม่น้องชมพู่นะครับ ก็ <coughs> ตกแรงอีกแล้วเนี่ย เอ้ย ตายละ ได้ยินเสียงฝนตกไหมครับ ว่าไงลูกว่าไงครับ ว่าไงครับอยู่ที่ไหนกันนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะคงอัปเดตเรื่องงานนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับช่วงนี้ก็งานก็เข้ามาเยอะก็พยายามรักษาสุขภาพตอนนี้ฉีดเข็ม3ไฟเซอร์ครบ1อาทิตย์แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ดีขึ้นมันก็จะเหนื่อยเรื่องงานนิดหน่อยนะครับตอนนี้ก็พยายามดูแลตัวเองนะครับก็เดี๋ยวละครจะต้องถ่ายอีกมีถ่ายอีกเพราะละครนี้ถ้าถ่ายกันหนักก็เรียกว่า เช้าแล้วก็ไปเสร็จอีก หลังเที่ยงคืนแน่เพราะว่าละครจันทร์ด่วนนะฮะก็อย่าลืมนะครับ มหาพัสดุซิทคอมทางช่อง9นะครับว่าไงหนาวไหมลูกไหม หนาวไหมนี่อะไรนี่ชานมเดี๋ยวก็เก็บมาชาขาวมาเร็วขาวมาชาขาวมาชานมมาครับ อยู่ที่ไหนกันมั่งครับฝนตกไหมครับ สายละเดี๋ยวก็ตกอีกอะ เตรียมตัวจะไปข้างนอกก็ไปไม่ได้เลยนะ จบกันจบกันจบกัน นะครับก็ต้องขอโทษแฟนคลับนะครับวันนี้ตั้งใจจะส่งพยายามส่งให้ได้เยอะๆปรากฏว่าไปไม่ได้แล้วต้องไปพรุ่งนี้อีกนะครับเพราะว่าของเยอะไม่เด็กๆก็ไม่มีใครมาช่วยเลยลำบากต้องขนนั่งแท็กซี่ไปนะครับไงหนาวไหมลูกหนาวไหม หนาวไหมหนาวไหมหนาวไหมเอามาเร็วเอามาเร็วเอานี่เร็ว เร็วเอามานี่เร็ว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  นี่ชาขาวกับชานม นี่ชาขาวชานมนี่ตัวนี้แม่บ้านเก็บมาเจอกันถนน ร่วงมาจากรถง่วงเหรอฮะง่วงไหมครับหนาวไหมหนาวกอดกันกัดกันกัดกัน เลี้ยงสัตว์ก็สบายใจนะน่ะก็รักมันเหมือนลูก วิ่งเล่นกันเดี๋ยวก็เข้าห้องแล้วอีก 2-3 วันเอาเข้าห้องแล้วเอาหนูเข้าห้องแล้วนะครับ โอเคนะครับก็อัปเดตกันนะครับว่าเดี๋ยวตอนเย็นอาจจะมีการถ่ายคลิปแล้วก็ เดี๋ยวอาจจะไลฟ์สดมันก็ได้เนาะแต่ตอนนี้ก็ยัง หยุดกล่องสุ่มก่อนเคลียร์ของเก่าให้เสร็จก่อนนะครับโอเคนะครับสวัสดีนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีสวัสดี หยุดอีกแล้ว ว่าไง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  ว่าไง สวัสดีครับ